ช่วยอธิบาย ซะกาตตีญาเราะห์ เกี่ยวกับซื้อวัวซื้อเนื้อขายวัวขายเนื้อให้หน่อยครับ พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับวันก่อนผมอธิบายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่พี่น้องอาจจะไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรจะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ซะกาตตีญาเราะห์เนี่ย เป็นซะกาตที่ คนทำธุรกิจคนทำการค้า จะต้องจ่ายซะกาต ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ถามมาอีกให้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับการซื้อเนื้อซื้อวัวขายเนื้อขายวัวอะไรแบบนี้แหละอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ถ้าเราซื้อวัว ขายวัว ซื้อควายขายควายซื้อแพะขายแพะ ซื้อไก่ ขายไก่ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยโดยที่สินค้าที่เราซื้อไม่ได้แปรสภาพ การซื้อขายลักษณะอย่างนี้ เมื่อครบนิศอบ เทียบเท่าราคาทอง5.50 บาท และครบโฮลครบปี วาญิบต้องจ่ายซะกาต เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเนื้อ ขายเนื้อ ก็เหมือนกัน ซื้อเนื้อขายเนื้อ เพราะเราไม่ได้ เปลี่ยนสภาพสินค้า แต่ที่ไม่ต้องทั้งที่ทำการค้าเหมือนกัน ซื้อวัว มาขายเนื้อ ซื้อเนื้อมาขายแกง เข้าใจนะครับ ซื้อวัวมาชำแหละขายเนื้อซื้อแพะมาชำแหละขายเนื้อซื้อไก่มาชำแหละ ขายเนื้อ ถ้าลักษณะอย่างนั้นไม่ต้อง ซื้อข้าวสารขายข้าวสาร ต้องจ่ายซะกาตนะครับ แต่ถ้าซื้อข้าวสารมาขายข้าวสวย ไอ้นั้นไม่ต้อง พี่น้องต้องเข้าใจให้ดีนะครับ สินค้าตัวใดก็ตามถ้าเราซื้อแบบไหนก็ขายแบบนั้น สินค้านั้นเมื่อครบจำนวนการลงทุนของเราแต่ละปีครบนิศอบ ประมาณ 150,000 โดยประมาณนะครับก็ตีราคาจากทอง 5.50 บาท ณเวลานั้น เมื่อครบปีเราต้องจ่ายซะกาตนะครับ แต่ถ้าเราซื้อข้าวสารแต่มาขายข้าวสวย ไอ้นี่ไม่ต้องนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจตรงนั้นให้ดีนะครับ ผมคิดว่าผมตอบกระจ่างแล้วนะครับ ก็คือลักษณะถ้าเป็นคนที่ทำการค้าเนื้อวัว ถ้าเขาซื้อเนื้อวัวมาสำเร็จรูป เขาก็ขายเนื้อวัวสำเร็จรูปเช่นเดียวกัน ไอ้นั้นวาญิบต้องจ่ายซะกาต แต่ถ้าเขาซื้อวัวมาขายเนื้อ ไอ้นี่ไม่ต้อง ซื้อวัวชำแหละมาเชือดแล้วก็ชำแหละ แล้วก็ขายเป็นเนื้อ อันนี้จะลงทุนกี่ล้านต่อปี ก็ไม่ต้องจ่ายซะกาต ถามว่าทำไม เพราะมันแปรสภาพจากวัวกลายเป็นเนื้อ เช่นเดียวกันเราซื้อเนื้อมาขายแกง ก็แปรสภาพเหมือนกัน ก็ไม่ต้องจ่ายซะกาต เข้าใจนะครับ